เจอแดดหรือร้อนอะไรเงี้ยแต่เขาก็มาเพื่อเรา
เราแบบขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าเราส่งถึงมือลูกค้าเองเลยเขาดูแลของเราดีมากๆค่ะ
กลับดึกก็เรียกพี่เขาไปส่งที่บ้านเราก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นคนที่บ้านก็รู้สึกอุ่นใจ
ขอบคุณ Grab นะครับที่ให้มารู้สึกมีพลังขึ้นมา
พร้อมที่จะสู้ต่อครับ
ประกันอุบัติเหตุคนขับรู้สึกอุ่นใจครับผม
มีสินเชื่อโทรศัพท์ครับผมผ่อนมาเป็นเครื่องที่สองแล้วผมว่าดีนะผ่อนรายวัน